สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับจาก Lucky Sound นะครับ ก็กลับมาเจอกันในช่วง Car Audio in 10 นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนิดนึง เพราะว่าผมติดภารกิจนะครับ ก็จะมีภารกิจอันใหญ่หลวงเลยก็จะไปอบรม Emma Head Judge นะครับที่ ซอสบวกนะครับผมแล้วก็ ไปตัดสินที่เยอรมันด้วยนะครับที่ซอสบวกเช่นกันนะครับผมก็ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าให้ฟังว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เราค้างกันอยู่นะครับ เพราะว่า EP 6 เนี่ยผมพูดถึง sub นะครับเป็น Active Sub นะครับของ Audison นะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็พูดไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับมาให้ดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้ใส่เสื้อ Rockford อยู่นะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาแนะนำตัวตู้ sub ของ Rockford นิดนึงนะครับ เป็นรุ่น P300 นะครับขีด 8P นะครับผมเป็นรุ่นเป็น sub 8 นิ้วนะครับเป็น Active Sub เช่นเดียวกับ Audison นะครับ แต่ข้อแตกต่างนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้เปิดนะครับผมแล้วก็ไซส์มีแค่ 8 นิ้วนะครับผมตัวนี้ มี power amp ในตัวเช่นกันนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับต่อระบบแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็จะต่อได้ทั้ง High Level นะครับวิทยุเดิมไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับผมก็สามารถจะต่อเจ้าตู้ซับใบนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับวิทยุที่เปลี่ยนวิทยุมาแล้วนะครับผมก็สามารถต่อได้นะครับทาง low level นะครับระบบ นะครับของแอมตัวนี้ก็จะเป็นระบบแบบ auto turn on นะครับก็คือสมมุติเราใช้วิทยุเดิมๆขับนะครับ เราไม่ต้องเดินสายรีโมทนะครับ เราใช้ speaker turn on ได้เลยนะครับ พอวิทยุติดนะครับ มีสัญญาณเสียงมาแอมตัวนี้ก็ทำงานเลยนะครับผมไม่ต้องทำสวิตช์เปิดปิดอะไรให้ยุ่งยากนะครับผมตัวนี้นะครับ ในเรื่องของไซส์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะ ความยาวของมันนะครับ จะอยู่ที่ 45 เซนนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ 29 เซนนะครับ ความลึกตัวนี้จะอยู่ที่ 14 เซนนะครับ สามารถจะไว้หลังรถได้นะครับ แล้วก็ที่ความลึกประมาณ 14 เซนเนี่ยสามารถจะไปไว้ใน รถกระบะนะครับ 4 ประตูได้เลยนะครับ สามารถจะพับเบาะมาแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ลองดู ไซส์มันประมาณนี้นะครับ ความลึกประมาณนี้ก็ใส่เข้าไปได้นะครับผมปิดเบาะได้เหมือนเดิมนะครับ เท่าที่ลองมา Revo Vigo นะครับ แล้วก็ Mitsubishi Triton อะไรต่างๆเนี่ยก็ใส่ได้นะครับแม้กระทั่ง Ford เองก็ใส่ได้นะครับผมตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ ในส่วนของเรื่องของกำลังขับนะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับ อยู่ที่300 วัตต์เป็น Class D นะครับผมตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 30 เฮิรตซ์นะครับ จนถึง 200 เฮิรตซ์นะครับผมตัวนี้ก็เพียงพอสำหรับรถไซส์กลางๆนะครับ รถกระบะ 4 ประตูเนี่ยเหลือๆเลยนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่ให้มานะครับก็จะมีตัว boost bass นะครับเราสามารถจะเดินสาย จากตัว power ตัวนี้นะครับตู้ sub ใบนี้แล้วก็เดินสายตัว boost bass ตัวนี้ไปไว้ด้านหน้าเพื่ออะไรครับเพื่อเร่งนะครับความดังของ sub bass นะครับเพิ่มเติมเข้ามาได้ถ้าเพลงบางเพลงที่ถูกบันทึกมาเนี่ยเบสน้อยนะครับหรือไม่พอเนี่ยเราก็สามารถจะเร่งผ่านเจ้า boost bass ตัวนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ผมฝากไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับแบบว่าจะติดตั้งตู้ sub แต่ไม่มีเวลามาตีตู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็แนะนำเป็น Active Sub แบบนี้นะครับผมได้เลยนะครับติดตั้งง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับผมก็เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะไป ขอข้ามเรื่องตู้ sub ไปก่อนนะครับก็พอดีมันมีสินค้าตัวใหม่เข้ามานะครับก็จะมี DSP รุ่นใหม่ๆอยากจะแนะนำจริงๆว่าเฮ้ยของใหม่อ่ะที่เราจะต้องติดตามตามเทรนด์มันให้ทันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมีรุ่นไหนบ้างนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ